เดิมฮะดีเจโอของเราเนี่ยไม่ต้องไปจ้างใครไกลฮะใช้เพื่อนกันฟรี <laughs> จริงหรอ นะครับก็ลิงก์กันเราเอาเปิดแบบพอดีพอดีนะครับไม่ได้เป็นงานที่ไม่ใช่งานโชว์พลังเสียงนะครับผมเรียนย้ำก่อนนะฮะถ้าท่านไหนดังไปหรือเดซิเบลเกินผมจะเดินไปขออนุญาตขอความร่วมมือให้เปิดแบบพอดีฟังสบายๆกันนะครับนะพี่โอนะเป็นงานโชว์ sound concept นะครับ
ผมเพราะว่า ใช่คือที่บูธหลีไว้ถ้าท่านเร่งเนี่ยเสียงท่านจะฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับก็
ครับก็พอดีพอดีนะครับ
พอดีพอดีนะครับ
ครับผม
ข้างซ้าย
เราก็จะเป็นการ meeting กันนะฮะ
กลางล้อ
แล้วก็มาลุ้นกันนะฮะชอบสาวสวยคนไหนมาดูกิริยาท่าทางเอาละกันลองโหวตลองให้คะแนนในใจดูนะครับว่า
ถอยหลังนิดนึงนิดนึง นิดนึงไปงู้นครับ
สาวสวยที่ท่าน นะครับเชียร์อยู่จะติดอันดับไหมนะฮะ
โอเค
การตัดสินนะฮะมีกรรมการตัดสิน5ท่านนะครับจากทางสยามโมเดลลิ่งนะครับ3ท่านแล้วก็กรรมการซูเปอร์เบส2คนนะฮะ เป็นอันดับ1 2 3แล้วก็ Popular Vote นะฮะเราจะให้สปอนเซอร์ที่สนับสนุนงาน นะครับเดินแบบงานประกวด Miss Sound Concept เป็นผู้โหวตนะครับ Popular Vote นะฮะสปอนเซอร์ทั้ง
พิชาติ
11 ท่านเตรียมรับบัตรโหวตด้วยนะครับชอบคนไหนคิดว่าหุ่นดีหรืออัธยาศัยดีไงท่านกาให้เลยแล้วเรามานับแต้มกันว่านะครับ สาวสวยที่ได้สายสะพาย1 2 3และ Popular Vote นะครับ Miss Sound Concept ปีนี้เป็นของใคร มาร่วมให้กำลังใจสาวๆกันนะครับโอเคฮะมาที่เลนแข่งครับพี่โอครับ
ครับผม คันนี้ครับกับทีมงาน Smileclubนะ K1 นะครับ พร้อมนะครับ นักแข่งพร้อมเป็นสัญญาณแต่ครับ ไปครับ โอเคครับ
พี่ชาตินะฮะขอเสียงเบสแบบขาดๆหน่อยแล้วกันนะฮะพี่ชาตินะฮะสนามหน้าโอเคครับขอ 1 dB แล้วกันหอม
จบ น่า ครับผม ครับผม
คอก่อน ผมขอหนึ่งนะฮะ
133.9 นะครับ
จริงไม่มีอะไรแค่
หัก
มันไม่เป็น
นิด
ซับ
ลูก
หนึ่ง
มันครับใช่มันไม่เกี่ยวต่ำฮะต่อให้ต่ำฟังดีแล้วขอเสียงกลางด้วยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือผมสายเบสอยู่แล้วจริงๆไม่เปิดเสียงกลางผมชอบมากเลยพี่หนูหูฟังง่าย
ไม่เป็นลูก
ตอนนี้ถ้า
โอเคครับพี่ชาติครับขอบคุณด้วยนะครับ
อีกสัก 10วินะกลิ่นจะมาเยอะมากเลย
กลิ่นแรงด้วยนะฮะ
กลิ่นแรงด้วย
นะ
คันต่อไปครับในรุ่นรถกระบะแวน4ประตูครับทีมงานหนูตาซาวนะครับ นะทีมงานหนูตาซาวนะครับเต็มรถไปเลยนะครับ
ของเราเบสเราต้องดีด้วยต้องคุณภาพซูเปอร์เบสนะฮะ
ครับผมนะ
นะพี่โอเอกลักษณ์ของเรา
กลิ่นจะหอมไม่หอมก็
พี่ชาติแจ้งโจรได้แล้ว
สี่
อยู่
สบาย
ดอกเดี๋ยว
ที่กาวลำโพง
แล้วปีหน้าสบายแล้ว92ไม่มีแล้ว
ลูกค้า 15 4 ดอก
ลุ้น
นี่
สุดยอดนะ
กาวแรก จะหอมหน่อย
ยังแรงเหมือนเดิม
เบสมัน
ยังแรงอยู่ยังแรงอยู่
ครับ
แล้วก็ต่อจากรุ่นนี้นะครับจะเป็นทีมงาน
พี่ชาติตีไปคู่หนึ่งแล้วเขาไปตีอีกคู่หนึ่ง
Perfect Cardo นะครับ Image Radio นะครับในรุ่นรถกระบะ modify ลงพื้นวัดข้างนะครับ
เออ
โอ้โหวันนี้รวดเร็วเลยฮะ
ก็พี่ชาติตีไปคู่หนึ่งแล้วก็ให้
เร็วมาก
modify แล้วเหรอ
หลานตี ตีตู้มาแล้วก็ใส่อีกคู่หนึ่ง
จะจบแล้วครับเนี่ย open แล้ว
ก็อยากมาเลย
วันนี้เราไม่ได้ห่วงอะไรมากครับเราห่วงการประกวด
แล้วปรากฏน้องลงกี่คนแล้วน้อง คนเดียวเหรอ
มีตะกี้มีมาถามแล้วเนี่ยแปดริ้วมาแล้วครับเสียริ้วพอดีรู้จักกันมาแล้วเนาะเขาส่ง
ที่มาเมื่อกี้นะ อ๋อ มาแล้วโอ้ยขอบคุณมากครับมานะฮะ
น้องมาประกวด
ดอกทางดอกมัน
เอาเถอะเรานะฮะ
ทำไมครบโปรแกรม
สายเครื่องเสียงเราอย่าไปซีเรียสมากนะครับเราไม่ได้เป็นเวทีที่ว่ามาห้ำหันหรือระดับนางแบบอินเตอร์เราก็คือพี่น้องนะฮะในวงการประดับยนต์เครื่องเสียงของพวกเรานี่แหละนะครับ
ครับผม วงการใช่ครับ ปกติเราก็จะดูแต่โคโยตี้วันนี้เราเปลี่ยนนะเราเปลี่ยนแนว
เปลี่ยนหน่อย ไอตี้เก็บไว้ให้งานพี่โอดีกว่า
ถ่ายวีโออยู่
เก็บไว้